อย่าเว้าแฮง มันเสียงมันเข้ากล้อง <laughs> เป่าครับ เป่า อยู่ตรงนี้บ่ไปไส อยู่ในใจอ้ายคนนี้ มื้อเดือนปีสิดน มื้อเดือนปี อยู่ตรงนี้บ่ไปไส อยู่ในใจอ้ายคนนี้ มื้อเดือนปีสินานแค่ไหน สิดนปานใด ถึงเจ้าสิเบิดฮัก อยู่ตรงนี้บ่ไปไส ถึงว่าสิกลายเป็นแค่คนฮู้จัก ถ้าว่าฮักที่เคยบอกฮักและเจ้ายังฮัก ยังบ่เคยลืมเลือน เพราะมันคือฮักแท้ ก็ซ่างท้อถึงอ้ายสิเจ็บส่ำใด ถ้าเจ้าต้องเดินหนีไปจากตรงนี้ มื้อหนึ่งมันก็ต้องเจ็บอยู่ดี เจ็บตอนนี้สิบ่ต่างกันหลาย ฮักเจ้าเด้อ ฮักเบิดใจ แต่อ้ายบืนบ่ไหวอีหลี เส้นทางฮักมันสุดได้เท่านี้ ก็ขอให้น้องโชคดีกับเขา เปิดดังหลาย เสียงมันเข้าในกล้อง ฮัดชิว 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 โอ้ย เป็นภูมิแพ้นี่มันลำบากเนาะ โอ้ย ขอท่าหน่อย ขอท่าเท่ๆ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้บ่ไปไส อยู่ในใจอ้ายคนนี้ มื้อเดือนปีสินานแค่ไหน สิดนปานใด ถึงเจ้าสิเบิดฮัก อยู่ตรงนี้บ่ไปไส ถึงว่าสิกลายเป็นแค่คนฮู้จัก ถ้าว่าฮักที่เคยบอกฮักและเจ้ายังฮัก ยังบ่เคยลืมเลือน เพราะมันคือฮักแท้ โอ้โห ร้องไปแล้วเด้อเนาะ ไผคิดฮอด บ่ได้ไผคิดฮอดนะครับ เป็นภูมิแพ้ครับ ภูมิแพ้ขึ้นมื้อนี้ อยากดูแม่บีเข้ากล้องด้วยค่ะลูก เดี๋ยวเพิ่นเอาเค้กมา เดี๋ยวให้เข้ากล้องครับ จุดพลุบ่คืออยู่ คันยังหลูโตนกัน อย่าฟ้าวถิ่มกันในตอนนี้ ให้ซอยตั๋วซอยฮักเด้อคนดี คนดีอย่าฟ้าวไป คันยังหลูโตน ให้ทำท่าว่าฮักกันแน่ก็ได้ ถึงความจริงใจเจ้าสิบ่มีอ้าย ตอนนี้ทนบ่ไหว หลูโตนอ้ายแน่ก็ได้ อย่าฟ้าวถิ่มกัน ไม่รู้ว่าเราจะคบกันได้นานเท่าไหร่ อาจจะมีเรื่องราวให้เราแยกทางกันวันใด ไม่รู้ว่าเธอกับฉันจะจูงมือได้ไกลเท่าใด เอาเข้ามา
เป็นยังไงก็บ่เซอร์ไพรส์แล้วมัน
เป็นไหนก็บ่เซอร์ไพรส์แล้วล่ะ เข้ามาซะ
Happy birthday to you. Happy birthday
เข้ามากล้องเด้อ
to you.
มาสิแคบเด้อ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อวยพรแม่ แม่
เด้อ มื้อนี้เป็นมื้อคล้ายวันเกิดลูกนี่กัน
เดี๋ยว มา แม่ เข้ามาตู้ ให้ตู้เข้ามานำ
จ้า แม่ก็ขออวยพรให้ลูกมีสุขภาพแข็งแรง มีหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองไปหน้า
เว้าบ้านเฮาก็ได้ดอก
เป็นนักร้อง ชื่อเสียงโด่งดังปังๆ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยแฟนคลับ มีแต่คนฮักคนเอ็นดูเด้อลูกเด้อ เฮ็ดตัวให้น่ารักน่ารักกับ FC ทุกคนเด้อ
เป็นวันเกิดของลูกก็ขอให้คิดว่ามื้อนี้เป็นวันเกิดของลูก แต่ว่าเป็นวันที่พ่อกับแม่ได้มีความสุขที่สุดที่เห็นลูกเกิดขึ้นมา ก็ขอให้ลูกตั้งใจทำงาน แล้วก็ให้เป็นคนดีของพ่อแม่ FC เป็นคนดีของพ่อของแม่ครอบครัว แล้วก็สำคัญที่สุด คือที่โด่งที่ดังยังไงก็อย่าลืมตัว อย่าทิ้ง FC เพิ่น แล้วก็ขอบคุณเพิ่น ได้กับพ่อแม่ก็ภูมิใจ
เด้อ FC ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า
จ้า แล้วก็
เมตตาสงสารลูกชาย
มีคำเว้าแค่นี้ละ เพราะว่ามันตื้นตัน นี่ละ
ครับ
พันพ่อเป๋ง
เป็นหยังแม่จังบ่เซอร์ไพรส์ว่าติ แม่อีอัน
นี่
แม่อีเลทเวลาให้ FC
อันนี้
ให้มันได้เศร้าสาลง
มันเค้กอิหยังวะ มีซอส เอาซอสมาตักกินสู่เพิ่นเบิ่งแหน่นะ เอ้ย
เป็นตัวแทนให้ FC ที่เพิ่นมามอบให้
ผู้ใดเป็นคนให้เนาะ ใส่กระดาษนะ
เค้กนะครับ เพิ่นเอามาให้นะครับ แม่ตุ้ยนะครับผม
ขอบคุณแม่ตุ้ยมากๆ ครับ แล้วก็ทุกคน
มันเป็นแยมเหรอ แยมสตรอ แยมบลูเบอร์รี่ เค้กนมสด แยมบลูเบอร์รี่นะครับผม ทุกคนต้องออกสำเนียงให้ถืกเด้ มาเทียบความหล่อก่อนด้วย มานี่ มานี่
อะไร
มา มา มาเร็ว
ไปนั่ง
โอ้
ย่อลงมา
จังไหนพ่อก็หล่อกว่าแล้วล่ะ
เบิ่ง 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 เบิ่งเอา เบิ่ง เบิ่งว่าผมนั่น มาเบิ่งแม่บัดนี้ เบิ่ง มีคนบอกว่าผมคือแม่
แม่บ่เข้าบ่ได้บ่
บ่
เบิ่งแล้วไผหล่อกว่ากัน พ่อกับลูก สู้พ่อบ่ได้หรอก ลูกเอาหนีป๋าเบิดเนาะ หอมลูกชายแหม
โอ้ย
เอาอีหลีตะเนาะ เอาผู้อื่นยังหอมเนาะ ให้แม่หอมเลยแม่ โอ้ เออ
ดีใจเด้ ได้กอดลูกชาย
โอเค โอเค โอเคครับ โอเคครับ
ขอบคุณครับ เขามาเห็นหน้า
บ่ บ่ลองละ บ่ลองละ อยากให้วันเวลาคืนกลับมาเหมือนเก่า อยากหัวกันแอก <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ขนลุกนั่นแหละ อิจฉาเหรอ สุภาษาไม่ได้กลับบ้านอ่ะ อิจฉาเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อแม่ทำอาหารอร่อยๆ เดี๋ยวฉันกินแทนเอง แซ่บว่ะ มีคนบอกว่าเหมือนแม่ว่าซั่นเด้ ใหญ่เด้อ บ่ บ่ครับ บ่ บ่ เป็นช่วงหลายปีมานี้ วันเกิดแต่ละครั้งเนี่ยเป็นวันเกิดที่ผมมีความสุขมากครับ เพราะว่าหนึ่งคือเอาง่ายๆ เลย ผมมีการปรับปรุงตัว แต่ก่อนผมบอกเลยว่าผมเป็นคนที่ เอา หลุดแล้วบัดนี้ เป็นคนที่ขี้ดื้อขี้มึนอยู่ครับ แต่ว่าพอมาช่วงนี้เป็น เอาไง เฮามีงาน มีเงินเก็บเนาะครับ เฮาสามารถ บอกไง สามารถซอยเหลือพ่อแม่ได้หลายเลยล่ะครับ สามารถซอยเหลือพ่อแม่ได้หลาย เฮ็ดให้พ่อให้แม่สำบายขึ้นได้หลายจั่งซี้ครับ มันเป็นความสุขอีหลีเด้ แต่ก่อน แต่น้อยๆ แต่น้อยๆ บ่เข้าใจอีหลีครับ พอแบบเติบโตใหญ่ขึ้นมา เฮารู้ว่าภาระที่เฮาต้องแบกรับ นี่ขนาดผมโตผู้เดียวเด้เนี่ย นี่ขนาดแค่คนเดียว เฮาก็ฮู้ว่าภาระเฮามีหลาย ถ้าภาระเฮามีหลาย แต่ว่าบัดนี้เฮาก็คิดว่า ป๊าด ขนาดเฮาคนเดียว แล้วนี่พ่อกับแม่ที่เพิ่นต้องหาทุกอย่าง บ่ว่าสิเป็นครอบครัว ค่าอยู่ค่ากินของทุกคนเลย ของลูกของหยัง แต่ก่อนนะครับ เฮาก็เลยรู้ว่าภาระมันหนัก พอเฮาสามารถซอยได้ มันก็รู้สึกภูมิใจครับ ภูมิใจ คือบ่ให้แม่กินนำ ทำไมไม่เอาเค้กให้แม่กินด้วย สวัสดีแม่เนเน่ด้วยนะครับผม เพิ่นบ่กินครับ เพิ่นบ่กิน <laughs> กินคนเดียวแซ่บบ่ ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ครับ สาวๆ อีสานแม่เวเคยเล่นหอมแก้มมาละ เอา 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 มา เอา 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 หอมแม่ กล้า กล้าอยู่บ่ กล้าหอมอยู่บ่ <laughs> เจ้ากล้าหอมบ่ แต่ข่อยบ่กล้าให้หอมเด้ <laughs> อย่าว่าเด้อ แต่กี้แม่ข่อยนี่ มันโอ้ สาวดาวเด่นประจำหมู่บ้านพุ้นเด้ น่าเว้าให้ฟังนะ <laughs> บุ๋ย โตท็อปหมู่บ้านเด้นี่ เพิ่นเด้ เพิ่นว่า พ่อลาวจับสลากได้ แม่ข่อย <laughs> หยอก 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 เอาไปแล้ว ไปของแท้แล้วบัดเนี่ย ไปกินข้าวแล้ว ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามาดูไลฟ์ ขอบคุณทุกๆ คำอวยพร ขอบคุณทุกๆ ความหวังดีที่มีให้กันนะครับ วันเกิดปีนี้ก็บ่ขอหยังหลายครับ ขอให้ครอบครัวมีความสุข ขอให้เจ้าของมีความสุข แล้วก็ขอให้ FC ทุกๆ คนนะครับผมมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม แล้วก็ขอให้ฮักกันแบบนี้นะครับผม ปีหน้าก็ขอให้อยู่ ขอให้ฮักกันแบบนี้ต่อไปนะครับเนาะ บ่ขอหยังหลายครับ ขอส่ำนี้แหละ ขอบคุณทุกๆ คนนะครับที่เข้ามาดูวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ ไปละ บ๊ายบายครับ